เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดพิธีจุดประทีป โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นบทสวดสำคัญ หากนำไปปฏิบัติแล้วจะทำให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิต และหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย จนสามารถก้าวข้ามไปสู่หนทางแห่งพระนิพพานได้ และที่สำคัญทุกครั้งที่เราสวดมนต์ บุญก็จะเกิดกับตัวเรา เพราะใจเราจะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติก็จะถูกกลั่นแก้ไปด้วย จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะหาย จิตใจที่ขุ่นมัวก็จะใสสว่าง พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนยังได้ร่วมเวียนประทักษิณเพื่อน้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์มากมาย อาทิ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นเหตุให้ได้สร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นผู้มีดวงตาสดใสสวยงาม มองเห็นได้ชัดเจน มองเห็นได้ไกล เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาทในชีวิต ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ซึ่งการจัดกิจกรรมในค่ำคืนนี้ นับว่าเป็นวิถีของชาวพุทธที่งดงาม และควรค่าแก่การอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ